สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำโคมตรุษจีนนะครับ งั้นผมจะทำเป็นขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกครับ คุณเห็นทุกคนเห็นด้านนี้ใช่ไหมครับ นี่ที่เป็นเหล็กๆครับ เดี๋ยวก่อนถามว่าผมเอามาจากไหนแล้วผมซื้อมาจาก Lazada ครับ สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบบาท
เป็นกำมะหยี่
เป็นกำมะหยี่ ก็ทำแบบนี้เลยครับ อย่างแรกครับผม กดลงไปครับ แรงเยอะเลย แก๊ปครับ เสร็จแล้วครับ ก็ใช้ก็เอา มาใส่ แล้วอันนี้เราให้รูครับมันลงล็อกด้วยนะ เออเอาอันนี้ออก แล้วก็หมุนครับ ถ้ามันตรงไปแล้วหมุน มันแน่นแล้วครับ เพราะว่าคุณน่าจะเห็นอันนี้ ทุกคนน่าจะเห็น สอดเข้าไป ก็เอาขึ้นมา แหวก แล้วก็ แหวก แล้วก็ดึง ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับง่ายใช่ไหมครับจบครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ ใส่ลงไปแล้วก็ให้มันให้มันเข้าล็อกด้วย เหมือนเดิมเหมือนกับอันแรกครับหมุน แต่แล้วเสร็จแล้ว ง่ายใช่ไหม ง่ายใช่ไหมครับ โอเค